รับไป
ครับ
เออ ไปเรื่อยๆนะกินได้เรื่อย
เฮ้ย กินจนเหนื่อย
ๆไม่เหนื่อย
<chuckles>
อาทิตย์ที่แล้วอาถามก็ร้องขอชีวิตอยู่นะ
เฮ้ย ทำอาหารเยอะจะต้องร้องขอชีวิต
<clears throat> เนี่ยเนี่ยเมียเมีย
มันทานไม่ไหวแล้ว
ลูกน้อง
เหนื่อยเหนื่อยทาน
อมร ป้าคนนั้นแหละลูกน้องลูกน้องพี่สุดาเนี่ยเขาก็ทำอยู่ อะไรไม้อะไรน่ะ
ทำอะไรเปล่า
ไม้เรือนไม้หอมอ่ะ
อ๋อ
น้องเหรอ
คุณคุณสุ
ทำอะไร
เออคุณสุคุณสุอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
สุเขาจะทำคลิป
ตำรวจ ตำรวจตำรวจ
สุเขาก็ทำคลิป
อืม
นี่มานี่ไปถ่ายรูป
น่าจะ อายุรุ่นเราเดียวแล้วแบบเนาะ
ใคร
ใช่ใช่
สุอ่ะ
ใช่เหรอ
แฟนเขาด้วยอะ
สู่ไหน
ดูร้องเพลงเหรอ
ใช่เขาชอบหมอลำแล้วก็ชวนพ่อร้อง
ใช่
เออร้องเพลงไงคุณถูกร้องเพลง
คู่อ่ะ แก้วไม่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 ได้เกิดมั้ง
เขาชอบร้องเพลงอีสานเขาคนอีสานเยอะ
คนในนี่ไงคน
คล้ายคล้ายเพื่อนคุณนายคนนั้นแหละชื่ออะไรนะ
เหมือนย้อเนาะเหมือนเหมือนลาพวนอ่ะเหมือน
ใช่
แล้วเขามาจากไหนอะพ่อ
เยอะ
คล้ายๆคุณอ้อเพื่อนคุณนาย
เขาได้
ใช่
เออ
เขาก็เมียตำรวจไง
เขา
อืมไม่ใช่ตำรวจเขาจะเขา
แฟนเขาเป็นแฟนแฟนเขาเป็นรองผู้กำกับ
อ๋อป้าสู่อะไรนั่นน่ะเห
รองผู้กำกับไง
เออเออ
รอ
รองผู้กำกับเขาจะมา วิ่งเส้นแบบไม่ต้องย้ายอ่ะเปล่าเนาะ
อืม
อยู่แล้วยายๆเหรอ
ไม่ต้องย้าย
คราวที่แล้วก็โดนไปอยู่ภูเขียวไงชัยภูมิไง
น่ะ
เหรอ
แล้วตอนนี้มาอยู่ที่ไหนไม่รู้
แล้วกลับมา วังน้ำเขียว
ยังอยู่ใช่ไหม
อ๋อเอาอยู่เอาแขนอยู่แล้ว
เออ ตอนแรกอยู่อยู่หน้าบ้านนาย
อืม
แรกเลยอะที่ถ้าเข้าไปกับคุณสุดาเลยอยู่ อยู่ อะไรอุดมทรัพย์ เขาระบายไข่เล็กเขาไง ระบายไข่เล็ก
บนแล้วก็จ้างสรรหาทำเลย
ถูกแล้วทางใส่ถูกแล้วถูกแล้วไม่ได้ จานเล็กกันเลยคนนี้ก็ได้คนนี้เรื่องลง
อันเล็กก็อยู่ในตะกร้าเลย
เอาไปเลยถูกแล้วถึงข้างในมันละอูแล้ว ไม่ได้ทำอื่น
ไข่ไข่สุกก็พอแล้วว่าเดี๋ยวมันจะแข็ง
อืมแต่แล้วมันไม่อร่อยจะได้ เนี่ยอร่อยกว่า
ยัดไส้ปลาร้าเหรอหรือว่าปลาร้าตา
คลุกกันเลยใช่ใช่หมดเลย กินร้อนอร่อย ต่อไปส้มตำนะ
อือหือ
เมนูภาคไหนก็ไม่รู้เนี่ยมีทั้งผัด
อืม
มักกะโรนี
ทั้งจีนทั้งไทย
เออ
ไทยคู่กันไป
ภาคไหนก็ไม่รู้ ขนมปังก็ยังมีเลย
ควบคู่กันไป
จีนไทยอีสานเหนือผสมกันหมดเลย
นี่ไม่ได้มันร้อนแต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้กว่า มันร้อน
มาแล้วตามมาอีกแล้ว
ตามตามไปจิตตามแบบไม่ไม่เยอะตามแบบน้อย
ครัวจะเล่นผีครัวแล้วไง
ไม่ไม่ไม่
น้อยไปก็ไม่อร่อย
เอาไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
น้อยไปก็ไม่พอกินไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินให้หมด แล้วอร่อยก็ว่าอีกที จานหนึ่งอาจารย์หนึ่งไง
จานหนึ่ง
อาจานหนึ่งข้าวเหนียวจิ้มไปด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูตำส้มตำกันค่ะ
ยังไม่ตามกินก่อน เอาที่เผลอ
ไม่ได้ เขาบอกเขาจะตำทีเผลอแต่เราจะตามติดชีวิตพ่อครัว
ไม่ถนัด
พ่อครัวที่ชอบตำทีเผลอ
ตามที่เผลอ
ไม่ถนัดนะ
เผลอแป๊บเดียวหายไปแล้ว
อันนั้นพ่อล้างยังหนังไม่ยังเลย
ตามติดชีวิตลุงพลนี่ค่ะ เล่นทีเผลอเขาบอกเขาจะไปแอบตำเราจะต้อง
เลยที่เผลอจะตำเลยแอบตำเลย
เราจะต้องไปยืนรอก่อน
จบเลย กินข้าวจีเนี่ยมันจะเย็นก่อน
เอาเอาพันธุ์นี้มาปลูกไหม มะเขือภูพานอ่ะ
อย่าให้ตัวอ้วน
เออ
อย่าไหวอย่าไหว
นี่ค่ะ
หัวเมีย
ใส่พริกขี้หนูด้วยพริกขี้หนูแห้ง
เนี่ยมะเขือมันใหญ่จริงนะ
ไหนลูกเหรออ๋อเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่นี่นี่วันนั้น
ตำส้มตำ
เดินตลาดว่าจะเดินกลับมาว่าจะซื้อ
ดูหนีไปนู่นละพอเรามาหนี
ลืมเลย
เดี๋ยวไอ้เนี่ยปลูกอยู่เดี๋ยวให้
นี่ค่ะ
เสียดายมาก
อีสาน
พันธุ์มาให้
เสียดายจริง
ตำส้มตำ เครื่อง
เพราะขายด้วยแต่คนนี้ที่ที่ซื้อนี่มาเนี่ยนี่ต้นชมจันทร์เนี่ยมา เดินไปตลาดให้กลับมาจะซื้อจะถามว่าราคาเท่าไหร่ไง ถ้าไม่แพงก็ประมาณร้อยหนึ่งก็จะซื้อไม่เกินว่าจะเกินสองร้อยดูแล้ว
เครื่องส้มตำก็จะมีพริกขี้หนูแห้งนะคะ เราจะใช้พริกขี้หนูแห้ง แล้วก็ อันนี้เลยน้ำปลาร้าขาดไม่ได้ มะเขือเทศ มะนาว ถ้ามีมะกอกด้วยก็จะดี
กรอบมีอยู่นะ
กุ้งสด แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ ขาดไม่ได้มะละกอปาปายา ปาปายาป๊อกป๊อก
เอา
แต่ตอนนี้ เขาหนีอ่ะเขาหนีไปกินก่อน เดี๋ยวถ้าเผลอแล้วเขาจะมาตำเขาบอก รอให้แก้วเผลอก่อน นี่เลยมีมะกอก ขาดไม่ได้มะกอก